คุณแม่คงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าเด็กที่อยู่ในช่วงวัยตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปีเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิต ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะช่วงวัยนี้แหละที่เขาเรียกว่าโอกาสทองของการพัฒนาสมองทั้งทางด้าน IQ EQ และการเจริญเติบโตของร่างกาย ซึ่งแน่นอนเลยในวันนี้นะคะ เราจะมาปลดล็อกโอกาสทองนี้ให้กับลูกๆของเราค่ะ เพื่อให้ลูกของเรามีสมองที่ปัง ภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่ง และเจริญเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ และสำหรับวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมอจอยค่ะ ก็แพทย์หญิงลลิตลีลาทิพย์กุลค่ะ ปัจจุบันก็เป็นกุมารแพทย์นะคะ อนุสาขาเวชศาสตร์วัยรุ่นค่ะ
มาสู่คำถามแรกกันเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
สำหรับเด็กๆที่อยู่ในช่วงวัยตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปีนี้ค่ะ เขาเรียกว่าช่วงโอกาสทอง แต่คุณแม่หลายบ้านก็มีความกังวลใจในเรื่องของสุขภาพลูกๆ อย่างเช่นพวกโรคติดเชื้อต่างๆ โรคไข้หวัดใหญ่ RSV ที่ทำให้ลูกเราเนี่ยป่วยบ่อยป่วยเรื้อรัง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทั้ง IQ EQ รวมไปถึงการเจริญเติบโตของร่างกายลูกจริงไหมคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ อย่างที่คุณตะวันบอกเลยค่ะ ในช่วงตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปีแรกเนี่ย เราเรียกว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของการพัฒนาสมองอย่างแท้จริงเลยค่ะ ให้คำนิยามเขาก็คือเป็น window of opportunity ค่ะ หรือว่าโอกาสทองแห่งการพัฒนานะคะ ช่วงเวลาเนี้ยในสมองเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของเส้นใยที่เชื่อมกระแสประสาทอะค่ะ มันจะมาอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็หนาแน่นที่สุดในช่วงนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้และก็ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงนี้ ก็จะส่งผลต่อศักยภาพในระยะยาวของลูกเราเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ที่ถามว่าหากลูกเจ็บป่วยบ่อยๆ หรือว่าเจ็บป่วยเรื้อรังอ่ะจะส่งผลไหม อันนี้ตอบได้เลยว่าส่งผลค่ะ มีผลทั้งต่อสุขภาพโดยรวมและพัฒนาการของเขาอย่างแน่นอน ร่างกายเนี่ยมีงานวิจัยแล้วบอกว่าน้องที่ป่วยเรื้อรังอะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีผลในเรื่องของทั้งความสูงที่ลดลงต่ำกว่าเด็กทั่วไป โอ้และ IQ ก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ในอนาคตค่ะ
อ๋อ ค่ะ อยากให้คุณหมอจอยช่วยแนะนำสารอาหารที่คุณแม่ไม่ควรมองข้ามเลย
ได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องสารอาหารที่แนะนำนะคะ ก็ยังขอแนะนำสารอาหารตามธรรมชาติที่ครบ 5 หมู่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เรื่องของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน และก็แร่ธาตุนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้รับครบก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีในการเติบโตเป็นศักยภาพในการเรียนรู้เขาอย่างแน่นอนในอนาคตค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้พูดถึงว่าอยากเน้นอะไร ถ้าจะถามว่าเน้นอะไรที่มันช่วยในเรื่องของพัฒนาการทางสมอง
ค่ะ
และก็ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีงานวิจัยใหม่ๆมากขึ้น ถ้าพูดถึงเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของเด็กอะค่ะ แล้วก็จะมองไปหาสารที่เป็นเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าตัวที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ อย่างแต่ก่อนก็จะเป็นพวกกลุ่มวิตามินซีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัจจุบันมีการพูดถึงกลุ่มสารแอนโทไซยานินค่ะสารนี้จริงๆมีการศึกษาว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเจอได้ในกลุ่มพวกผลไม้เบอร์รี่อย่างเช่นเอลเดอร์เบอรี่ค่ะ
ค่ะ
ฤทธิ์สำคัญของเขาหลักๆเนี่ยก็กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆนะคะ ลดการอักเสบในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดด้วยนะคะพอภูมิคุ้มกันแข็งแรง ความเจ็บป่วยต่างๆ มันก็จะลดน้อยลงหายเร็วขึ้นค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้นนะคะ
้
การที่ภูมิคุ้มกันลูกๆเราแข็งแรง ก็จะส่งผลให้เขามีพัฒนาการด้านการเรียนรู้และศักยภาพในการเติบโตอย่างเต็มที่ไม่พลาดช่วงเวลาสำคัญด้วยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของทางสมองใช่ไหมคะ ก็อย่างที่เราได้ทราบกันเนาะสมองหลักๆนี่ก็คือพวกกรดไขมันจำเป็น DHA
ค่ะ
โอเมก้าแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราพูดถึงตัวที่ชื่อว่าโคลีนค่ะ
โอ้เคยได้ยินอยู่นะคะ
ค่ะดีมากเลยโคลีนเนี่ยจริงๆเขาเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีผลสำคัญเลยในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้เส้นใยประสาทเนี่ยมันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องความจำต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ทักษะการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาก็จะทำงานได้ดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆที่ได้รับโคลีนอย่างเพียงพอ ก็จะช่วยเสริมทางด้านทักษะทางสติปัญญา แล้วก็ศักยภาพในการเรียนรู้ในอนาคต ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ อยากพูดถึงเรื่องของซิงค์หรือว่าสังกะสีค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงหลักๆ เขาช่วยทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกาย แล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะคะซิงค์เนี่ยทำงานเนี่ยก็คือกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างแข็งแรงขึ้น ก็จะต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ
ค่ะ
ได้ดีค่ะ รวมไปถึงเขาช่วยในเรื่องของการพัฒนาของพวกเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ ร่างกายก็จะมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในเรื่องของพัฒนาการของสมองด้วย เพราะว่าซิงค์มีบทบาทในเรื่องของเอนไซม์ต่างๆ ที่อยู่ในสมองอะค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆที่ได้รับสังกะสีอย่างเพียงพอนะคะ ก็จะช่วยให้มีภูมิคุ้มกันที่ดี รวมไปถึงการเจริญเติบโตของร่างกายที่เหมาะสมด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้คุณหมอมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณแม่ยุคใหม่ ให้ลูกรักของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างแข็งแรงมีพัฒนาการทั้งทางด้าน IQ EQ รวมไปถึงภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ให้ทันกับโลกที่หมุนเร็ว แล้วก็ในยุค AI แบบนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ จริงๆนะคะ เชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของแบบคอมพิวเตอร์ AI ต่างๆนะคะ แต่ว่าพื้นฐานหรือว่ารากฐานที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของสุขภาพกาย แล้วก็พัฒนาการทางสมองโดยรวมของเขานั่นเองค่ะ ถ้าจะให้พูดไปขออนุญาตสรุปง่ายๆ 4 ข้อนะคะ 1 เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่โภชนาการค่ะที่ครบถ้วน เน้นอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ อาหารก็คือให้หลากหลายใช่ไหมคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน วัตถุดิบธรรมชาติปลอดภัย อย่าเน้นแค่ปริมาณเน้นคุณภาพของวัตถุดิบกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ข้อที่ 2 ค่ะ ใส่ใจกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและพัฒนาการของสมองอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 3 อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือการสร้างสภาพแวดล้อมให้ลูกพร้อมเรียนรู้ค่ะ ก็คือการเล่นนั่นเอง การปล่อยลูกเล่นอย่างอิสระ มีเวลาคุณภาพร่วมกันกับลูกค่ะ สิ่งนี้จะช่วยพัฒนาความสามารถทางด้าน EQ มากๆให้กับเขาเลยนะคะ ทำให้เขามีความสามารถในการเข้ากับผู้อื่น มีการแก้ปัญหา แล้วก็เตรียมพร้อมสู่อนาคตค่ะ และสุดท้ายค่ะคุณพ่อแม่ค่ะอย่าลืมในเรื่องของการป้องกันความเจ็บป่วยด้วยนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่การให้สุขอนามัยที่ดีนะคะ ป้องกันใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆ ได้รับวัคซีนตามกำหนด และที่สำคัญนะคะ คือการออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะหากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลลูกน้อยด้วยความใส่ใจค่ะ ทั้งในเรื่องโภชนาการที่ครบถ้วน ส่งเสริมภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดีรอบด้านนะคะ กับสิ่งแวดล้อมของเรา หมอเชื่อมั่นเลยค่ะ ว่าลูกๆของคุณพ่อแม่จะเติบโตอย่างเต็มศักยภาพค่ะ ทั้งทางด้านสมอง IQ EQ ภูมิคุ้มกันค่ะ และก็มีร่างกายที่แข็งแรง พร้อมรับมือกับความท้าทายของโรคในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวันได้อย่างแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณคุณหมอจอยค่ะสำหรับคำแนะนำในวันนี้เรียกได้ว่าได้รับข้อมูลกันแบบครบถ้วนเลยค่ะหวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้รับความรู้กันได้อย่างเต็มที่นะคะเพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับลูกน้อยได้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพทั้งทางด้าน IQ EQ รวมไปถึงภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงและสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนลงแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆเพื่อเสริมพัฒนาการและภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับเด็ก Berocca Elderberry Plus Choline and Zinc และที่น่าสนใจมากๆเลยด้วยสารสกัดจาก Black Elderberry Organic จากยุโรปสายพันธุ์ Sambucus Nigra ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงบรรเทาโรคหวัดและไข้หวัดใหญ่ค่ะมีโคลีนที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างพัฒนาการบำรุงสมองความจำและนอกจากนี้ยังมีสังกะสีที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกายและสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับลูกน้อย